วันนี้เราอยู่ที่งานงิ้วกุชินารายณ์ กาฬสินธุ์นะครับ สิพาพี่น้องเบิ่งหน้าเวทีพี่น้องครับ หน้าเวทีวันนี้เหมือนฝันเลยครับ เหมือนฝันแบบแกล้งๆ <laughs> ป๊าด ปานว่าพี่น้องหนองคาย ปานว่ามาเล่นหนองคายพี่น้องครับ นี่เลย สไตล์หนองคายเลยครับ สาดเต็มเดิน สาดเต็มเดินแหละพี่น้อง จะพาไปดูนะครับ ดูหลังหน้าเวทีไปเลย เพราะว่าแคบนะครับวันนี้ ป๊าดคือคือคักแท้ โพดโพ โพดโพโลพรีเมียม จะได้มาปูสาดเต็มก่อนหมอลำตั้งพี่น้องครับ น่ากลัวมาก ปูสาดแบบน่ากลัวมาก พี่น้องกาฬสินธุ์ ป๊าด พี่แม่ เตรียมเบิดแล้วพี่น้องครับ โอ้โห คึกคักมากนะครับ วันนี้งานงิ้วกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หมอลำตั้งฮ้านทันได้แล้วพี่น้องครับ แต่ว่าสาดเต็มแล้ว เพิ่นมาเบิ่งสาดเพิ่นมาเฝ้าสาดไว้ วันนี้วันนี้อ่ะ บรรยากาศหนาวนะครับ ลมหนาว หนาวอีหลีพี่น้องครับ หนาวแล้วก็เย็นลมแรง ลมแบบหนาวมากครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
แต่งตัวมาเลยมาเลยว่าจะบ่ได้เมีย คือสิแน่นอนแท้
<laughs>
มาคำโพด
มาเลยบ่เมืออีกพะนะ มาเจอกันนะครับวันนี้ที่ งานนี้กุจินาราจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมวันนี้ มาเจอกันนะครับ กับหมอลำใจเกินร้อยมีแม่แอนด้วยนะครับวันนี้เต็มวงเต็มโชว์แน่นอนครับ สุดแล้ว สิเต็มเดินแล้ว